สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกนะคะที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ คลิปนี้นะเราจะมาทำเป็นคลิปดวงคาดการณ์นะในปี 2567 เนี่ย เราจะมา ดูซิว่าแนวโน้มคาดการณ์ในปี 2567 นี้ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง นะเราจะดูแบบ12 นักษัตร คราวนี้เราจะมาดูนักษัตรปีขาลหรือปีเสือ ปีเสือนี่ยักษ์ผู้หญิงนะคะ จะเป็นธาตุไม้ เราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายนะในดวงคาดการณ์ปี ส่วนดวงชะตาอื่นๆ เราก็จะทำนายให้อยู่นะคะแบบ 12 ราศีรวมทั้งความรักด้วยนะคะ เรามาดูซิว่าคาดการณ์ของนักษัตรปีขาลหรือปีเสือในปีหน้านี่เป็นอย่างไร นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสนะ ดูเป็นแนวเป็นกำลังใจไป นะสิ่งดีๆก็สู้ต่อ นะสิ่งที่เป็นปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนแก้ไขสู้ต่อเหมือนกัน <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สู้นะคะสำหรับชาวปีเสือเนี่ยไม่ถอยอยู่แล้ว นะความเป็นเสือเนี่ยในปีหน้านี่บอกได้เลยนะ คุณจะมีความเป็นอยู่เจ้าชะตาดีมากเลยนะ มีความเป็นอยู่ดีกินดีคือหมายความว่า แม้จะมีปัญหานะมีปัญหาเข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไรปีขานได้ในปีหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของบริวารแล้วก็ระมัดระวังการตัดสินใจในปี 2567 เนี่ยนะคุณจะมีความสุขนะ มีความสุขในลักษณะของ โชคด้วยนะ ความรัก เนี่ยการงานด้วยยังเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้อุปถัมภ์ให้การช่วยเหลืออยู่นะคะปีหน้าเนี่ย ในลักษณะของ การทำงาน นะคะ แต่ถ้ามองลักษณะของการเงินเนี่ยคุณต้องระมัดระวังมาก มีอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องจับจ่ายใช้สอย นู่นก็จะจ่ายนี่ก็จะ เยอะแยะไปหมดเลยในเรื่องที่จะต้องเตรียมจ่ายนะสำหรับชาวปีขานแต่ว่าคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ดวงชะตาของคุณเป็นดวงที่ดีมากๆในปีหน้าเนี่ยนะ คุณจะมีอะไรเข้ามาช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเข้ามาช่วยนะ มันเป็นในลักษณะของมีบุญกุศลช่วยหนุนนำนะชาวปีขานนะ แม้จะมีเรื่องราวต่างๆคุณก็ยังมีบุญกุศลบุญเก่าจะช่วยคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้ไปนะ รวมทั้งผู้อุปถัมภ์ เวลามีปัญหาคุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หาผู้อุปถัมภ์นะผู้อุปถัมภ์ยังให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีมาก นะถ้าจะมองในสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญเก่ายังช่วยหนุนนำคุณอยู่นะคะชาวปีขานในปีหน้าเนี่ย นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ คุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาโดยเฉพาะครึ่งปีแรกคุณอาจจะมีโอกาสได้ มรดกหรือ ใครที่ตกลงเรื่องการขายสังหาหรือ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณมีโอกาสซื้อหรือมีโอกาสได้ขาย นะคะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย แต่อะไรก็ตามคุณต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองดีๆนะการตัดสินใจทำอะไรในปีหน้าเนี่ย นะไม่ว่าจะ ตัดสินใจอย่างไรคุณก็หาผู้อุปถัมภ์นะอย่างที่บอกไปนะช่วงครึ่งปีแรกคุณมีโชคแน่นอน เนี่ย คุณมีโชคเข้ามาอย่างเต็มๆเลยนะแม่นางกวักเนี่ยโดยเฉพาะโชคลาภแบบฟุกๆเนี่ย แล้วแต่บุญคนนะ เรื่องโชคแบบฟุกๆเนี่ยแต่ที่แน่ๆครึ่งปีแรกคุณมีโอกาสได้แน่นอน มีโอกาสแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จโดยต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์นะอย่าตัดสินใจเองโดยพลการนะเพราะว่าชาวเสือเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมากแต่ในปีหน้าคุณต้องระมัดระวัง นะคะ ในการที่ตัดสินใจต่างๆนะมีโอกาสพบรักนะสำหรับคนโสด ความรักที่มีปัญหามีโอกาสตกลงกันได้ นะความใกล้ชิดสนิทสนมระวังความรักความเสน่หาจะเกิดขึ้นในปี67เนี่ยระมัดระวังให้ดีๆนะถ้าใครยังไม่พร้อมก็ต้องระมัดระวัง นะคะ คนโสดมีโอกาส เจอคู่มีโอกาสตกหลุมรัก คนที่มีคู่ มีโอกาสตกลงกันได้ในเรื่องของความรักมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ มีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะในช่วงครึ่งปีแรกนี่นะชาว ปีขาล นะคะช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ ช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ แต่ว่า คุณระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดก็ได้หรือเกิดขึ้นแล้วก็แล้วไป ก็คือ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอาสานะช่วยเหลือโอเคทำได้ทำได้อย่ารับปากสุ่มสี่สุ่มห้านะคะบอกได้เลยปีหน้าเนี่ย ชาวปีขาลเป็นคนที่ ช่วยเหลือคนแบบเหมือนกับว่าทำได้โอเคได้ ขอให้มีสติคิดก่อน นะคะบางทีเรื่องเงินเงินทองทองก็เหมือนกัน อย่ารับปากง่ายๆหรือแบบเคยชินกับการอ้าวอันนี้อันนี้อันนี้โอเคโอเคโอเคเงินเงินจ่ายจ่ายได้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  คุณระมัดระวังให้ดีๆปีหน้า คุณต้องไตร่ตรองคิดให้ดีๆในปีหน้าคิดพิจารณาให้ดีๆถ้าไม่มั่นใจเข้าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ นะคะ จะมีปัญหาบ้างก็คือ บริวารนะคะบริวาร อาจจะมีปัญหาหรือถึงขั้นที่จะแบบ ประมาณว่า เนี่ยล้มหมอนนอนเสื่อ หรือเจ็บป่วยบริวารนะรวมทั้งคนรักด้วยนะ หรือคนใกล้ชิดสนิทก็ได้นะ มีโอกาสไม่ปลายปีนี้ก็เป็นครึ่งปีหลังหน้านะ ต้องดูแลเอาใจใส่หรือแนะนำ นะคะ ก็มีบริวารนี่แหละต้องเป็นหน้าเป็นห่วงหน่อยนะคะ การงานที่ทำอยู่นะเราพูดเรื่องงานไปเลย บางทีอาจจะกระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะคะสำหรับการทำนายนะเพราะบางทีต้องดูไพ่ ถ้าไพ่ตัวไหนมาเชื่อมโยงกันเราก็จะพูดนะคะ การงานเนี่ย คุณมีโอกาสหางานได้ลงทุนกิจการธุรกิจการงานครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังนี่มีโอกาสลงทุนได้ดีแต่ต้องตัดสินใจดีๆเลือกเส้นทางดีๆที่คุณจะทำต้องจากศูนย์นะ 0 1 2 3นะคุณอย่าเริ่มจาก100ลงมานะไม่ได้คุณต้องเริ่มค่อยๆไต่ค่อยเป็นตาม คุณจะมีโอกาสดีนะคะโดยเฉพาะงานที่ทำอยู่แล้วห้ามออกเด็ดขาด คุณอย่าคิดว่าน้ำบ่อหน้าหรือเอาข้างหน้าเนี่ยดีสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นก็ได้ นะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด คุณทำงานอยู่นะคุณอย่าเพิ่งด่วนลาออกเด็ดขาดนะทำไปก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ นะแต่การลงทุนกิจการธุรกิจการงานต่างๆนะ งานเก่า หรือกิจการเก่าๆเดิมๆก็มีโอกาสพยุงตัวไปได้เรื่อยๆนะคะ มีโอกาสดีไปเรื่อยๆนะในช่วงครึ่งปีแรก นะ ไปได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตามนะคะแต่การลงทุนกิจการใหม่ๆเนี่ย นะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะอย่าเพิ่งลงแบบเยอะ นะคะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในการลงทุนเยอะๆ หรืองานใหม่นี่ หรืองาน ที่ทำอยู่แล้วเนี่ยแต่ลาออกไปหางานใหม่นี่ก็ไม่ค่อยแนะนำไม่แนะนำ ส่วนงานที่คนตกงานหางานอยู่เนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีโอกาสได้อยู่นะครึ่งปีหลังก็มีโอกาสได้อยู่นะแต่ต้องอดทนหน่อยมันอาจจะไม่ใช่งานที่คุณชอบ บางท่านมีโอกาสได้ไปทำงานไกลถึงต่างประเทศหรือมีโอกาสได้เดินทาง นะคะ ส่วนการเงินมีโอกาสมีโชคแน่นอนในช่วงครึ่งปีแรกหรือสังหาหรืออสังหาริมทรัพย์ได้รับมรดกหรือการซื้อมาขายไป นะคะ ช่วงครึ่งปีแรกมีโอกาสดีอยู่นะ หรือขายได้ หรือขายมรดกได้หรือขายรถขายบ้านหรือซื้อบ้านซื้อรถนะมีเกณฑ์ นะคะ ครึ่งปีหลังก็ถือว่านะอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรียบราบเรียบนะแต่สิ่งสำคัญอย่าอาสารับปากใครง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หรือการอาสาทำโน่นนี่นั่นเนี่ยนะมันจะเกิดปัญหากับการที่ทำไม่สำเร็จนะเป็นอย่างนั้น นะชาวปีเสือนะ ส่วนความรักนี่ก็โดดเด่นมากคุณจะมีความสุขนะความรักโดดเด่นนะในปีหน้าเนี่ย ชาวปีขาลนี่มีเสน่ห์นะมีคนมารักมาชอบ อยู่เฉยๆก็มีคนมาชอบ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่มีปัญหาอยู่บ้างนะสำหรับความรักแต่ก็ถือว่าไม่มากนัก นะมีอะไรก็พูดจากันนะคะ สำหรับแนวโน้มคาดการณ์ นะคะ ส่วนสุขภาพนะสุขภาพของชาวปีเสือในปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของ อาการหมุนเวียนของเลือดนี่แหละคือการอ่อนเพลียหรือความดัน เบาหวานก็ได้โรคอ้วนก็ได้ โรคอ้วนก็ได้นะหรือหวัดพวกไวรัสต่างๆเนี่ย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงไม่ได้เป็นหนักคนที่เป็นอยู่แล้วในปีหน้ามันจะทรงๆนะไม่สุด นะ มันจะไม่เป็นอะไรมากนักแต่ว่าจะเป็นบริวาร นะบริวารนะ อาจจะมีเรื่องราวนะมันไม่เที่ยงนะสำหรับบริวารรอบๆตัวของชาวปีขาล ในปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปลายปีนี้ก็ได้หรือเป็นครึ่งปีหลังนู่น ก็ได้นะแต่ที่แน่ๆนะ ชาวปีขาลบอกได้เลยนะ ปีขาลหรือปีเสือนี่แหละ เป็นอะไรที่ดีมากเลย เจ้าชะตานะเป็นพลังชีวิตที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามานะ ก็ไม่สามารถทำอะไรชาวปีขาลได้ก็คือเป็นปัญหาที่คุณสามารถที่จะเคลียร์ได้ นะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองบุญกุศลบุญเก่าของคุณจะหนุนนำคุณ นะให้ผ่านอุปสรรคปัญหาไป นะคะ ดวงอุปถัมภ์มีผู้อุปถัมภ์ที่ดีเข้ามาในปีหน้าเนี่ยมีการช่วยเหลือนะรวมทั้งคุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งปีแรกในตกหลุมรักเลยแหละ นะคะผู้อุปถัมภ์ก็ดีนะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมี สังหาหรืออสังหาได้รับมรดกอะไรประมาณนี้นะหรือซื้อมาขายไปมีเกณฑ์ในการเดินทางไกลด้วย ถึงต่างประเทศนั่นแหละครึ่งปีหลังก็มีบ้างลุ่มๆดอนๆนะแต่ที่แน่ๆนะบริวารนะอาจจะมีเรื่องราวเจ็บป่วยหรือถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือหรือเป็นเรื่องของไม่เที่ยง นะคะหรืออาจจะออกบวชถือศีลก็ได้ นะจริงๆสิ่งที่อยู่ในใจของชาวขาในบางท่านนะอาจจะอยากถือศีลออกบวชด้วยซ้ำไปในปีหน้า นะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นพลังที่ดีนะเป็นพลังที่ดี นะเป็นพลังที่เปี่ยมไปด้วยความสุข มีเทวดา มีผู้อุปถัมภ์มีผู้ใหญ่ให้กัน คือมีให้ความรักความเมตตาของ ชาวปีขานรวมทั้งบุญเก่าหนุนนำในปีหน้าแน่นอนคุณถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนะปีหน้านี่ชาวปีขาน ก็คงประมาณนี้นะคะ สำหรับนักษัตรปีขานนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะอย่าซีเรียสกับการ ดู ลืมบอกอีกอย่างไปที่อยู่อาศัยแหล่งทำมาหากินก็ดีมากๆนะ ลืมบอกแหล่งทำมาหากินที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยไหว้เจ้าที่นะ แล้วจะดีนะคะ คนที่ทำกิจการเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยไหว้เจ้าที่เพราะว่าเจ้าที่ดีมากเลยโดยเฉพาะทำมาค้าขายหรือที่ทำงานเนี่ย นะ ก็ดีอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ อย่างไรก็ตามนะ ชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้กับท่านอีกในคราวต่อไปการทำนายเป็นรายเดือนก็จะทำให้เหมือนเดิมนะคะ นะอันนี้เป็นการคาดการณ์ปี2567ให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้ สวัสดีค่ะ